สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นนะคะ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  พอไม่ได้อัดก็จะอัดแบบ <laughs> รัวๆเลยเพื่อนรัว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  ตอนนี้เขาคนนั้น น่ะที่เพื่อนๆมาถามถึงน่ะ เขากำลังรู้สึกยังไงกับคุณ นะคะ เพื่อน คนนั้นที่เพื่อนมาถามถึงไงคะเขากำลังรู้สึกยังไงกับเพื่อนในเวลานี้ ขอเช็คความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ กองที่หนึ่งรูปนี้ <laughs> กองที่สองรูปนี้ค่ะ ไม่พอโฟกัส กองที่สามรูปนี้ค่ะ <laughs> กลับหัว กองที่สี่รูปนี้ กองที่หนึ่งรูปนี้ค่ะ กองที่สองรูปนี้ กองที่สามรูปนี้ และกองที่สี่รูปนี้ค่ะ อย่าเบื่อแม่มดนะทำหัวข้อเดิมๆนะคะ เพราะแม่มดก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากจะรู้ว่าคนคนนั้นที่เพื่อนมาถามถึงตอนนี้ วันนี้ตอนนี้เขาก็รู้สึกไงกับคุณ คุณก็อยากฟังแต่หัวข้อเดิมๆนั่นแหละแม่มดรู้ เลือกได้ยัง กองที่หนึ่ง <laughs> เฮ้ย ก็แม่มดไม่อยากทำหัวข้อแบบว่าเซนซิทีฟมาก ไม่อยากทำหัวข้อที่แบบมันเป็นพลังงานด้านลบ ก็เลยแบบทำแต่หัวข้อที่มันเป็นพลังงานด้านบวกแล้วนะเพื่อนๆนะคะ อยากฟังหัวข้ออื่นไปฟัง <laughs> หมอดูคนอื่น <laughs> นะ สาธุสาธุสาธุขอผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าโชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นน่ะ ตอนนี้กำลังรู้สึกยังไงเพื่อนๆไม่เช็คพลังงานความสัมพันธ์นะคะ เช็คความรู้สึกของเขาเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกยังไงเพื่อนของฉันคะ <laughs> รู้สึกยังไงนะ ว้าว ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆนะ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะมาสร้างความรู้สึกดีๆด้วยใหม่ อยากจะมาหยิบยื่น หอมแดง หอมกระเทียม หอมพริกแห้งมาแล้วค่ะ รับไหม รับสักหอมไหมคะ หอมของแม่มดนะคะ 3 โลร้อย <laughs> โอเค ไปแล้วหอมแดงไปแล้ว อะไรนะ เราพูดกันถึงไหนนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆ เขาอยากจะมาเริ่มสานความสัมพันธ์ใหม่ในเวลานี้ เขาอยากจะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆของเขาให้กับคุณ ในความรู้สึกของเขานะ เขากำลังส่องคอยมอง คอยรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะพัฒนาไปได้ไหม จะมีโอกาสได้พัฒนาหรือเปล่า มันจะได้หยิบยื่นความสัมพันธ์ให้กันไหม ในเวลานี้เขามองว่าคุณดูดีมาก ดูดีในสายตาเขามาก คุณดูแบบว่าอยู่ดีนั่งหล่อนั่งสวยเขาก็รู้สึกดี แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่แบบรักอิสระ น่าจะเป็นคนที่ยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะคุณดูสวยดูหล่อดูเลอค่ามากในสายตาเขา ในความรู้สึกของเขาคือคุณดูดีดูเซ็กซี่ดู perfect ดูแบบ โอ้ดูเจ้าเสน่ห์ใบนี้คือเป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ที่รักอิสระ เป็นคนอยู่เฉยๆเขาก็ชอบ และไม่ใช่แค่เขาชอบ เขารู้สึกว่าคุณอยู่เฉยๆก็มีคนมาชอบคุณ มีคนมาคิดถึงคุณ มีคนมาลุ่มหลงคุณ เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้นะ เขาคิดกับคุณหลายเรื่องเลย เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่เขาก็มองว่าอ้ายคุณดูดีจังเลยอ่ะ คุณยังดูรักอิสระอยู่เลยอ่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะพัฒนาได้ไหม อารมณ์ประมาณนี้ในสิ่งที่เขาคิดกับคุณในสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ โอเค ไปต่อที่กองที่2รูปนี้ค่ะ สาธุสาธุสาธุขอผู้มีบุญสัมพันธ์กันไม่หมดเข้าไปเลยเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่2นะคะ นี่บุญบารมีของเจ้าโชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะอีตานั้นนะเยคนนั้นนะ เขารู้สึกยังไงเพื่อนๆในเวลานี้เขาคิดยังไงอยู่เขารู้สึกยังไง รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงเพื่อนของฉันฮะ รู้สึกยังไงคะฮัลโหล ความรู้สึกที่เขามีตอนนี้นะเพื่อน เขารู้สึกว่าไม่ว่าใครอ่ะจะมามอบโอกาสหรือหยิบยื่นความสัมพันธ์อะไรให้เขาอ่ะเขาไม่ได้ต้องการเลยตอนนี้เขาแบบ รู้สึกเสน่หาในตัวคุณนะ เขารู้สึกชอบคุณอ่ะเพราะคุณเป็นแบบเนี่ย The Star คุณดูโดดเด่นคุณดูเด่นกว่าใครๆ คุณดูน่าสนใจบนโลกโซเชียลของคุณคือแบบคุณโพสรูปสวยคุณดูดีคุณมีเสน่ห์มากๆในสายตาเขาไม่ว่าใครจะหยิบยื่นโอกาสอะไรให้เขาเขาไม่ได้สนใจสิ่งที่ใครหยิบยื่นให้เขาสนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเวลาเขามองคุณคุณดูอ๋อดูดีจังเลยน่ารักจังเลย อยากจะยื่นความสัมพันธ์นะเขาหลงคุณนะเขาชอบคุณนะเนี่ยอยากจะแบบ อยากจะเจออยากจะเจออยากจะเจอทุกวันเลย อยากจะสานความสัมพันธ์แบบลับๆก่อนได้ไหมล่ะอารมณ์ประมาณเนี้ยอยากจะเจอกันแบบลับๆก่อนได้ไหมล่ะบางทีเขาอาจจะวางแผนทำอะไรอยู่นะ คนคนนี้นะคะอาจจะกำลังวางแผนเพื่อสานความสัมพันธ์กับคุณอยู่อาจจะมีต้องมีใครแบบมีนกต่อเพื่อน เขาคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาไม่สามารถเดินเข้าไปพัฒนากับคุณได้ทันทีเลยเขาต้องมีมือที่สองมือที่สามเข้ามาช่วยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขากำลังวางแผนที่จะจับเพื่อนอยู่ในเวลา <laughs> แล้วจับเพื่อนให้อยู่หมัดเขาก็ยังมองว่าคุณยังดูดีคุณเป็นคนน่ารักคุณเป็นคนสดใสในสายตาเขา นะคะในสิ่งที่เขาคิดนะเวลานี้นะเขาคิดกับคุณประมาณนี้ค่ะเพื่อน นะใจฟูขึ้นยังต่อไปถึงกองที่3รูปนี้ค่ะ สาธุสาธุขอผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดเขาเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3นะคะนะคะนะคะด้วยบุญบารมีของพระเจ้า กองที่3รุนแรง รุนแรงไหม มีไหมแม่มดที่แบบว่าสับไพ่เด้อบ่เคยเฮียเด้อเพื่อน เฮียซูเทือเด้อ ด้วยบุญบารมีของพระเจ้าโชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆที่เข้ามาดูและบุญบารมีของเขาคนนั้น คุณคะคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเพื่อนของแม่มดคะใช่ไหมเราทำหัวข้อของความรู้สึกปะคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเพื่อนของแม่มด รู้สึกยังไงกำลังคิดอะไรรู้สึกยังไงฮัลโหลฮัลโหล <laughs> อ่ะ อุ้ย สับไพ่แล้วนะ แล้วก็หยิบไม่เหมือนกันเลยนะ เฮ้ย อันนี้หงาย เพื่อน เหมือนคนกองที่สองเลยถ้าเพื่อนไม่รู้ว่ากองที่สองหมายความว่ายังไงเพื่อนไปดูกองที่สองได้ เขามองว่าคุณไม่ว่าใครจะมาเขาคิดถึงคุณอะ เขาคิดถึงคุณมาก เขารักคุณนะเขาอยากจะหยิบยื่นความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้คุณเขารักคุณอะไม่ว่าใครจะมายื่นถ้วยยื่นกล้วยยื่นโอกาสอะไรเขาไม่ได้สนใจเขาสนใจแต่คุณว่าคุณแบบดูโดดเด่นคุณเป็นเดอะสตาร์ เป็นคนน่ารักเป็นคนดูดีในสายตาเขาอะ อ๋อ นะแม้ตอนนี้เขาจะดูเป็นคนแบบมีลับลมคมใน เป็นคนแบบว่าอ๋อดูเหมือนไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนว่ารู้สึกยังไงกับคุณเขายังไม่อยากให้คุณรู้หรอกว่าเขารู้สึกยังไง ยังมีความแอบแอบความลับๆในความรู้สึกแต่เขาก็ อยากจะแอบสานสัมพันธ์กับคุณ คนคนนี้นะเขาเพิ่งบอกเลยว่าเขาแอบส่องแอบสืบเรื่องคุณอยู่ เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็สืบเขาก็ส่อง คุณอยู่ แล้วเขาก็รู้สึกกับคุณแบบ ยังไม่อยากเปิดเผยความรู้สึก ให้คุณรับรู้หรอกว่าเขาแบบรู้สึกกับคุณมาก คนเนี้ย เขายังไม่กล้าเขายังแบบ ยังแอบความรู้สึกของตัวเองอยู่แอบคิดถึงนะแอบส่องเด้ออะไรแบบนี้ นะคะรักเด้อรักนะ คุณดูเป็นคนน่ารักดูเป็นแบบ มีออร่า ในสายตาเขามากอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะคนกองที่3ไปตอนที่กองที่4รูปนี้ค่ะ บางทีที่หน้าไพ่อะมันคล้ายๆเดิมไม่ใช่เลยนะเพื่อนอะไม่เลือกใช่ไหม เพื่อนบางคนอะไม่ใช่แค่บางคนหลายๆคนอะไม่เลือกกอง เลือกที่จะดูตั้งแต่แบบ ต้นคลิปยันจบคลิป เพราะอะไรเพราะแม่มดน่ารักไง มันก็เลยดวงออกมาเหมือนเดิมซ้ำๆไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมาต่อไปคนกองที่4นะคะ สาธุสาธุสาธุขอบคุณบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่4ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าโชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆที่เข้ามาดู และบุญบารมีของเขาคนนั้น ที่เพื่อนๆมาถามถึงเนี่ยตอนนี้เขารู้สึกไงเพื่อนๆรู้สึกไง <laughs> คุณ รู้สึกไงเพื่อนๆของแม่มดคะฮัลโหล รู้สึกยังไงคะคนกองที่4ค่ะ ขอดูความรู้สึกของคุณหน่อย โอ้โห หูหู คนกองที่สี่ความ <laughs> จะดับ โอเค ความรู้สึกของเขา ข้าวปุ้นมองเห็นความแบบ คนกองที่สี่ตัวคุณ มีคอมมิชเมนต์อยู่ไหม มีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า นะคะ ปุ้นจะตีไปสองกรณี กรณีหนึ่งคือคุณน่ะเป็นคนที่เคยผ่านครอบครัวหรือมีคอมมิชเมนต์หรือมีคนที่ชัดเจนอยู่แล้วในความสัมพันธ์ เขามองว่าคุณน่ะมีคนรักอยู่แล้ว นะแต่คุณก็ แล้วคุณก็มามีความรู้สึกดีๆให้เขา คุณอยากจะหยิบกล้วยหยิบถ้วยให้เขา หยิบเหรียญให้เขา คุณเป็นคนมีครอบครัวมีคนรักที่แบบ อยู่แล้วแต่คุณเจ้าชู้ไหม เขามองว่าคุณเจ้าชู้นะทั้งที่คุณแบบมีคนในความสัมพันธ์อยู่แล้วคุณก็ดูเจ้าชู้คุณดูโปรยเสน่ห์ไปทั่วคุณดูดีมากในสายตาเขาเขาคิดว่าคุณแบบดูดีอะดูเซ็กซี่ดูหล่อดูแบบ ดูดี นะคะในความรู้สึกของเขานะถ้าคุณเป็นคนมีครอบครัว ถ้าคุณไม่ใช่คนมีครอบครัวอีกกรณีหนึ่งต้องอ่านเป็นสองกรณีเขามองว่าเขารู้สึกว่าคุณนะเป็นคนแบบ อย่าให้มาแบบ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะเพื่อน เขาบอกว่าคุณเป็นคนโสดที่แบบว่าเอ้ย ไม่ควรจะโสดอีกต่อไป ถ้าคุณไม่ได้มีครอบถ้าคุณเป็นคนโสดในกรณีของคนโสดถ้าคุณเป็นคนโสดเขาไม่อยากให้คุณโสดอีกต่อไปแล้วเพราะคุณดูดีเกินไป ถ้าคุณดูดีขนาดนี้คุณควรจะเข้ามาชัดเจนกับเขาได้แล้ว เขาจะมาหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้คุณ ไม่ว่าสิ่งที่ผ่านมามันจะเคย ไม่เคยชัดเจนไม่เคยอะไรก็ตาม หลังจากนี้ไปเขาจะเข้ามาชัดเจนเขาจะเข้ามาหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้คุณ ความรู้สึกของเขานะ พูดตีสองกรณีและกันนะคะไพ่กองนี้นะ กองที่สี่ นะคะ เขาไม่อยากให้คุณเป็นคนสวยๆหล่อๆโสดๆที่มีเสน่ห์เยอะๆเดี๋ยวมีคนเข้ามาแย่ง เข้ามาจีบก่อนเดี๋ยวเขาจะไม่ได้คุณไป นะเพื่อน นะคะเขาจะเข้ามาครองหัวใจคุณแล้ว ในเวลานี้คนกองที่สี่ประมาณนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะแม่มดข้าวปุ้น มาส่ง energy ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้วหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อย <laughs> รีบอีกแล้วแม่มดรีบ สำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงล่ำลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ว้ายสวย ตัดหน้าม้าใหม่เพื่อนตัดหน้าม้าใหม่เป็นไงบ้าง ตัดให้มันหนาวกว่าเดิม ดูดีไหมคะ ดูดีไหม หรือไม่ดูดีกว่า บ๊ายบาย